สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาพูดครับกับประโยชน์ของน้ำผึ้งนะครับก็หลายๆคนนะครับก็อาจจะรู้นะครับว่าน้ำผึ้งนะครับมีประโยชน์ไงพี่ฮั่นเวลาที่เราไอหรือเจ็บคอนะครับเราก็ได้กินนะครับเครื่องดื่มที่ผสมน้ำผึ้งนะครับอย่างเช่นน้ำผึ้งน้ำอุ่นนะครับหรือใส่ชาน้ำผึ้งนะครับหรือน้ำผึ้งมะนาวนะครับช่วยในเรื่องการเจ็บคอและการแก้ไอนะครับแต่ว่าน้ำผึ้งยังมีประโยชน์มากกว่านั้นนะครับก็คือว่าอีกอย่างที่คนจะไม่รู้นะครับซึ่งมันก็เป็นประโยชน์น้ำผึ้งนั่นคือน้ำผึ้งมีโปรไบโอติกนะครับนั่นก็คือจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะครับทำให้ระบบขับถ่ายของเราดีขึ้นนะครับรวมถึงนะครับเมื่อเรากินน้ำผึ้งเข้าไปนะครับนอกจากหายเจ็บคอแล้วขับถ่ายดีแล้วยังเรื่องช่วงการเคลือบกระเพาะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครเนี่ยมีอาการที่เป็นโรคกระเพาะอยู่นะครับดื่มน้ำผึ้งไปเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องการเคลือบกระเพาะนะครับก็จะทำให้อาการที่เป็นของโรคกระเพาะดีขึ้นนะครับรวมนะครับถึงนะครับถ้าเกิดใครดื่มน้ำผึ้งอ่อนนะครับหรือน้ำผึ้งผสมนมนะครับก่อนนอนนะครับฤทธิ์ของน้ำผึ้งนะครับความหวานของน้ำผึ้งเนี่ยจะช่วยกระตุ้นอินซูลินนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับมันก็จะหลับง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าเมื่อความหวานของน้ำผึ้งเนี่ยกระตุ้นอินซูลินเนี่ยเราก็จะหลับได้ดีขึ้นนะครับและก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือในช่วงนี้นะครับภูมิแพ้มาเยอะมากนะเพราะว่า PM 2.5 มานะจ๊ะในน้ำผึ้งนะครับก็จะมีฤทธิ์นะครับที่ว่าช่วยเสริมสร้างนะครับสิ่งที่เรียกว่าภูมิต้านทานของเรานะครับดังนั้นเนี่ยทำให้อาการที่เป็นภูมิแพ้ดีขึ้นด้วยนะครับรวมถึงนะครับน้ำผึ้งเนี่ยเป็นแหล่งของพลังงานนะครับก็คือในน้ำผึ้งเนี่ยมันมีพวกน้ำตาล แลคโตสนะครับแล้วก็ฟรุตโตสเนี่ยดังนั้นเนี่ยทำให้เราหายสดชื่นนะครับรู้สึกมีพลังงานมากขึ้นนะครับทำให้เรากระปรี้กระเปร่านะครับจากน้ำตาลที่ได้เข้าไปนะครับและก็ยังอุดมไปด้วยวิตามินนะครับและก็สุดท้ายก็คือว่ายังมีสารที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยครับผมอันนี้ก็คือประโยชน์ของน้ำผึ้งนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับของทุกอย่างนะครับก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับประโยชน์น้องนั่นคือประโยชน์น้ำผึ้งครับแต่ข้อเสียของน้ำผึ้งคืออะไรครับในน้ำผึ้งนะครับส่วนมากของน้ำผึ้งนะครับประมาณ80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเกือบ 90% เป็นน้ำตาลนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาให้เรากินน้ำผึ้งนะครับก็ควรกินอย่างระมัดระวังนะครับก็วันหนึ่งไม่ควรกินเกินประมาณ8ช้อนชานะครับมันก็จะไม่ดีนะครับแต่ว่าเราก็สามารถ ใส่ไปในพวกเครื่องดื่มได้นะครับครั้งละ2ช้อนชาหรือ3ช้อนชานะครับเพื่อเสริมสร้างความอร่อยและความหอมหวานได้นะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับกินเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับรวมถึงนะครับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะครับก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงน้ำผึ้งนะครับเพราะว่าน้ำผึ้งนะครับก็จะเป็นแหล่งนะครับของพลังงานนะครับแล้วก็มีน้ำตาลทั้งฟรุตโตสทั้งแลคโตสนะครับก็มันทำให้แบบผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วอ่ะมันก็ได้น้ำตาลเพิ่มขึ้นนะครับนั้นก็ไม่ควรรับประทานนะครับผมโอเคครับแล้วจบความรู้คลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้นะครับและสำหรับคนนะครับที่กำลังอยากได้น้ำผึ้งนะครับเพียงก็จำหน่ายอยู่นะครับกับน้ำผึ้งตราแบรนด์พิชัยการครับเป็นน้ำผึ้งดอกลำไยนะครับ 100% นะครับก็สามารถสั่งซื้อก็ได้นะครับราคาแค่ขวดละ50 บาทเท่านั้นเองนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ